นี่คือหน้าตาของตัวรถนะฮะ ตัว cx30 รุ่น Minor Change นะฮะ มาดูในส่วนของตัวไฟบ้าง ตัวไฟนี่ก็เป็น LED เต็มระบบนะครับ ไฟเนี่ยเวลาเปิดมานะ Daytime Running Light จะอยู่ด้านในเห็นไหมด้านในนะครับ มองของคนนั่งหลังเมื่อมองข้างหน้านะครับ คุณจะเห็นลักษณะของต่างๆเนาะ เนี่ยดูหรูนะครับ ก็สไตล์มาสด้ารถเขาดูหรูอยู่แล้วนะ ใครที่อยากแบบได้รถที่ราคาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าดูหรูสุดก็เลือก Mazda ได้นะครับ
ลองปรับก่อนก็ได้
โอเค
ปรับพอดียังคะ
อ๋อมันสตาร์ทรถก่อนเลย
ดึงออกมาได้ ใช่ มันปรับได้สี่ทิศทางสูงต่ำสั้นยาวใช่
อ๋อสีทองดึงออกเข้า
แล้วเบาะนี่มันก็ปรับเซตได้สองที่นั่ง ก่อนที่เราจะเซตเราก็ต้องสตาร์ทเครื่อง
อืม
แล้วก็ reset
กด reset นะ
พอดียัง บดบังไหมฮะ
ดี
บดบังไหมหรือพอดีแล้ว
พอดี
โอเค
เหมือนเบนซ์นะดูละ
ใช่
เบนซ์มันจะจออย่างนี้เลย A 200 เนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็ทำมันก็อัพเรื่อยๆเนาะ
แต่ว่าถ้ามันต่อไปอีกนี่เหมือนเลย
อ่าฮะ
ของเราก็ตกรุ่นเลยเนี่ยน่ะ
<laughs> ทำเหมือนกัน
มันก็มี Windshield Active Driving Display ตรงนี้ตรงข้างหน้า
อ๋อเห็นละ
windshield ใช่
จะไม่เหมือนรถแมนที่มันสวยขึ้น
ใช่ถ้า
ของแม่ CX3 มันตกรุ่นแล้ว5
เออ
ปีแล้ว
ค่ะ มันจะบอกความเร็ว บอกสถานะการขับขี่ของเราอ่าฮะถ้าสมมุติว่าทางนั้นอยากเอาเย็น
อืม อืม
คือทางนี้จะเอาร้อนก็ได้เพิ่มอุณหภูมิ
อืมอืม ได้
มันจะแยกได้
เดี๋ยวดูซันรูฟ
ค่ะ
ถ้าปิดแต่อันนี้ไม่ปิดกระจกยังไง
จะรู้ ติดแต่ตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้ต้องเอามือเอาเนอะ <laughs> ลืม
ใช่
<laughs> เข้าใจผิด
เอาแต่กระจกตัวนั้นเลื่อนลงก็ได้
อ๋อนี่ถูกแล้ว
ใช่
นี่ซันรูฟเป็นอย่างนี้
ไม่ได้สั่งด้วยเสียงอ่าฮะ
อืม
มันเป็นไฟเฉยๆใช่และเกียร์มันก็มีสองเกียร์ในคันเดียวกันมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์
อันนั้นมัน MG นะ เดี๋ยวลอง
manual
อืม
อือฮึ
นี่ออโต้เบรกแล้วก็มี
อันนี้เบรก
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า อันนี้ปุ่มออโต้โฮ
กดไปกัน
เวลาเรารถเราติด
อืม
ขึ้นทีนี้เราก็คาด belt แล้วมันก็จะลงของมันเอง
นี่กล้อง
ค่ะ
รอบคัน
กล้อง310องศา
หมุนตามพวงมาลัยด้วย
ใช่หมุนตามพวงมาลัยค่ะ
อืมอย่างนี้แยกซ้ายขวาได้
แยกได้
หมุนอย่างนี้
ใช่ มันก็ดูดุมล้อของเราไง
อ่า ลองขับดู
ก็
โอเค
ดีมากเลย
เออแต่ smooth กว่าเยอะเลย
ไม่มีชน
ขับรถแม่แล้วคนละอารมณ์
ใช่อันนั้น
มันเก่าแล้วมันตกรุ่นแล้ว
อันนั้นเก่า มันกระตึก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 
ตอนนั้นมันก็เป็น CX3 ใช่ป่ะ
แต่แม่ก็ชินนะชินแบบนั้นนะ ก็โอเคอยู่ไงแต่ว่า
อืม
เป็นไง
โอเค
สำหรับผู้หญิงคนอาจจะคิดว่า
แล้วมัน
พวงมาลัยคม
ใช่
เยอะ
มัน lane departure แล้วก็ lane keep เราเบี่ยงนอกเลนปุ๊บมันก็จะให้สัญญาณเตือนว่าเราเบี่ยงนอกเลนและ
อืม
lane keep มันก็จะรู้สึกว่าดึงขึ้นมากึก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 ตรงพวงมาลัย
อืม ก็เส้นไม่ชัดไม่ได้หรอก <laughs> ถนนอุบลเส้นไม่ชัด ได้อยู่นะ เดี๋ยวลองทดสอบในเมืองดูว่าเป็นไง เดี๋ยวไปอีก
รัศมีวงเลี้ยวมันแคบ
ไม่รู้แหละนั่นนี่
อืมมาลองดู
แวบ รัศมีวงเลี้ยวมันแค่5.3แวบได้เลยถ้ามาได้สองมัน4.7
ไอ้แคบ อืม
มาได้สาม CX3 แล้วก็ CX30 มันอยู่ที่5.3
โอ้จังหวะปลายมันจะตอนเปลี่ยนเกียร์
หมอโหมดสปอร์ต
อันนี้ธรรมดา
หมอเข้าโหมดสปอร์ตใช่ไหม
<laughs> ยังไม่สปอร์ตเลย อ๋อแล้วนี่ธรรมดาอยู่
อ่าฮะคุณหมอลองตรงไป manual แล้วคลิกเอาจะดีกว่ามันกว่า คุณเรากินกระเทียม
ลองมาตราเร่ง 0ถึง100นะครับของ Mazda CX-30 ฮะ3 2 1 อ่า80 90 100โอเคพอ ไม่รู้ <laughs> ไม่สามารถบอกได้แต่ว่าน่าจะ10ตีว่า10อ่ะ จำได้ว่านั่นปรับ
เออใช่
ไปนี่10วิ เพราะว่ารถตัวเองได้ 9
เราก็ไม่รู้นะแบบนี้
เพราะว่าเราตั้งนาฬิกาไว้ดีไง
เมื่อกี้รถตัวเองได้ 9ไงอันนี้
เราก็ไม่รู้นะ
เออ
ประมาณ10
เขาดูกันแบบนี้เหรอตาเล็ก
ใช่
มาถามบอกไม่รู้ขับเป็นอย่างเดียว
อัตราเร่งแซงใช่
มันคือ0 ถึง 100
ไม่รู้เรื่อง ขับเป็นอย่างเดียว
ช่วงแซงมันจะมีอีก60ถึง120 80ถึง120อันนี้ช่วงแซง เป็นระเบียบ
เป็นไงคะ การเกาะถนนเข้าโค้ง
เกาะถนนดีครับพวงมาลัย
ไม่ ช่องล่าง
จริงๆช่วงล่างข้างล่างดีกว่า CX-3 เก่าแม่นะ
ก็ใช่เพราะว่าของแม่
<laughs> มันออก มันดึบ ไม่ตึงตึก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 มากออกนุ่มหน่อยน่าจะแบบ
ใช่ ใช่ อันนั้นมัน
ครอบครัวพอได้
อันนั้นมันคันเล็กไง
ใช่ใช่
คันเล็ก
คันเล็กกว่าอันนี้มันแบบอัปเกรดขึ้นมา
อ่า อันนี้มัน165แรงม้าแรงบิดอยู่213แต่ CX3 ของคุณแม่น่ะมัน156 แรงบิดที่204มันแตกต่างกันนะ
213เยอะอยู่ อืม อืม คนละรุ่น
อ่าแต่คือตัวนั้นมันจะเล็กกว่ามันจะเบา แต่ตัวนี้มันจะหนึบ
อืม
มันจะเหมือนกับไม้คานหาบของเราตัวนี้มันจะยาวกว่าจะไม่แกว่ง
โอเค จริงๆเครื่องก็เหมือนตัว Mazda 3ใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่เครื่องมาสด้าสาม165แรงม้าแรงบิดก็213เหมือนกัน
เครื่องตัวเดียวกัน อืม
แรงม้าแรงบิดเท่ากันอัตราการเร่งแซงเหมือนกัน เพียงแต่มันจะเปลี่ยนช่วงล่างด้านหลัง ถ้าช่วงล่างด้านหน้าเหมือนกันคือ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลง
อืม
ด้านหลังของ Mazda 3มันจะเป็น multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงแต่ของ CX 30มันจะเป็นกึ่งอิสระ torsion beam
อืม
ถ้าเป็นรถ crossover ยกสูงมันจะเป็นกึ่งอิสระ torsion beam
อืม ของผมก็ torsion beam
ใช่
ส่วนหลัง ส่วนหน้าไม่ประสานเลย
ใช่ ของ CX3 ของแม่ก็เหมือนกันกึ่งอิสระ torsion beam
อืม
แต่ว่าช่วงรถนะมันแคบกว่า มันเล็กกว่า มันก็เลยรู้สึกว่าเบาใช่ไหมมันไม่หนึบอือฮึ
อืม มันแข็งแข็งแบบ
ค่ะ
ออกตึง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 
ใช่
แต่ว่าตอนเร่งแซงอะไรมันเกียร์ไม่ค่อย smooth <laughs> ของคันเก่าแม่ อันนี้มันจะ
อ่า แต่มันจะ
ตอนจังหวะตบเกียร์จะกระชากเบา
ค่ะ
นิดหน่อยไม่เยอะ
ค่ะ
เข้าโค้งความเร็วสูงก็ เข้าโค้งความเร็ว90เอาเรื่องอยู่ อืมได้
หนุกไหมโค้งโค้งมันจะไม่โยนตัวอ่าฮะเพราะมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเราลองไปวิ่งในเมืองดูใช่ไหม
ได้ ได้ ลองว่าใช้ในเมืองเป็นยังไง รีวิวจัดเต็ม
อืม
<laughs> ลองเป็นเลนกระทันหัน3 2 1โอ้
<laughs> ก็นี่ไง
เอาเรื่อง หนึบหนึบปรึบปรึบไปตามใจ <laughs> แม่บอกไม่ได้เตรียมใจมาว่าจะทดสอบขนาดนี้
<laughs> แม่จะก็บอก
ทดสอบอะไร
<laughs> อ๋อเป็นการ
ช่วง
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลนกระทันหันไง
ล่างการแซง
เปลี่ยนเลนกระทันหันเหรอ
ใช่
ใช่
3 2 1
เธอหลบอย่างกระทันหันไง
เนี่ยอย่างเงี้ยได้
อ่าฮะ
อ่า
เมื่อกี้โยนแรงไปนิดนึงอันนี้เบา
นึกว่า ลงไหลเยอะ
ๆมี lane keep เตือนแล้ว
มันอันนี้นี่ไง
มันดันกลับนิดนึงอ่ะไม่ได้ไม่แรง
เรา lane keep มันจะดึงกลับ
ดึงละเบา
เธอเบี่ยงนอกเลนปุ๊บ มันจะดึงใช่ไหมดึงตึ๊ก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 ใช่ไหม
ดึงแต่ว่ายังไม่แบบไม่ได้กระชากมากนิดหน่อย
เข้าใจมันจะค่อยดึง
ใช่ใช่
อ่า lane departure มันจะเบี่ยงนอกเลนแล้วพวงมาลัยมันก็จะดึงกลับมันจะเป็น lane keep assist
อืม
แต่ถ้าสมมติคุณตีไฟเลี้ยวไปมันก็จะไม่ดึงนะ
ก็จะตัด
มันก็จะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาทันที
ๆของแม่มันมีแต่ระบบเตือนเนาะ
มีตั้ง cruise control ความเร็ว70ตอนนี้มันวิ่งที่60แต่ว่าคันหน้าวิ่งเท่านี้
ก็ใช่ ข้างหน้าวิ่ง60มันก็ต้องวิ่ง 60 ใช่ถ้าข้างหน้าวิ่ง40มันก็จะวิ่ง40นอกจากคุณตีไฟแซงขึ้นไปมันก็จะกลับมาความเร็วเหมือนเดิม
มันจะวิ่งเท่านี้ อืม ตัดโหมดก็อย่าเบรกใช่ไหมครับ
อ่า
เหมือนกัน มันทุกรถ ไม่ถึงหยุด
มันหยุด
เบรกเฉยๆแต่ไม่หยุด
ไม่ถึงหยุดนิ่งไม่ถึง cruise control
มันจะรู้สึกฮะ มันจะช่วยเบรก
อุ้ย
แต่เวลาเราถอยปุ๊บมันมี rear cross traffic alert อยู่ข้างหลังอ่ะ
LCD
มันจะแจ้งเตือนในรถในจุดอับสายตาเวลาเราถอยมันก็จะช่วยแจ้งเตือนแล้วมันก็ช่วยเบรก มันเป็นหลุมเยอะนะตรงนี้
ฝุ่นหลายเฮ็ดถนนทั่วบ้านทั่วเมือง
ค่ะ
ฝุ่นเยอะ
มันสิแล้วบ่ล่ะนี่เห็นว่าสิแล้ว 65
3 ปี
3 ปี
3ปี
รอนาน
เอาเห็นในสัญญาว่า65นะเสีย แต่ถ้าวิ่งกรุงเทพโดนจับ
แต่คมนะ
ใช่เพราะมันเป็นพวงแบบไฟฟ้าอ่าฮะ
ไม่ค่อยฟรี เนี่ยนิ่งเลย <laughs> ไม่มีการฟรี เหมาะเป็นรถแข่งได้วัยรุ่นสร้างตัวชอบแข่ง
ใช่ พวกรถแข่งเร็วๆมันจะ paddle shift อยู่พวงมาลัยไง
เพื่อนสนใจตอนนี้เพื่อนเพื่อนมีคนซื้อไปคนหนึ่งเลย อยู่ศรีสะเกษ
ค่ะ
ตัวนี้แหละ
30นี่เหรอ
<laughs> ใช่ใช่เพื่อนซื้อตั้งแต่ตอนมันออกปีที่แล้ว
จุดสูงเก่าที่กระจังหน้ามันยังไม่เปลี่ยน
น่าจะอันเก่าใช่ใช่
ใช่
อันนี้ก็คือปรับใหม่แล้ว
ปรับใหม่ล่าสุด มันจะเป็นรูปเกล็ดปลาไงตรงกระจังหน้ามันตัวเก่ามันจะเป็นขีดเป็นขีด
อ๋อ อ๋อเออใช่
อ่า
ดูแต่รีวิวอะยังไม่ได้มาลองจริง
ดูรีวิวไม่สะใจเท่ามาทดลองขับมาออกตัว
ใช่ ก็เลยต้องมาทำคลิปเอง <laughs> เหตุผลหลัก
ใช่
ลองให้ครบทุกรุ่น
ได้รถไฟฟ้า
เป็นเหมือนกูรู้ให้เพื่อนถามอ่ะเพื่อนอยากถามอ๋ออันไหนอันไหนอันไหน
อ่า
ก็บอกได้หมด
ก็ช่วยเชียร์มาด้า
เทิร์น ยูเทิร์นนี้ไหมอ้วน
โอเค
เชียร์หลายอย่างเขาคือเขากำลังตัดสินว่าอยากได้ SUV เขาก็ถามว่าเอารุ่นไหนดีมี Honda Toyota แล้วก็
SUV สู้มาด้าไม่ได้ช่วงล่าง
ตัวนี้ ผมก็เลยบอกว่าเน้นแบบไหนล่ะเน้นซิ่งเน้นขับผมก็บอกมาได้ ถ้าจะเอาแบบนั้นนะถ้าเน้นแบบครอบครัว นุ่มนิ่ม Honda ไป <laughs> แต่เขาบอกอยากเอาแบบซิ่ง ก็เลยลังเลลังเล เดี๋ยวไปขอค่าแนะนำเนาะ
หึ
ได้
มีไหม
ได้ได้ถ้าคุณหมอแนะนำมา ผมจะจัดให้เลยอ่ะได้เลยได้เลยจะเอาแบบไหน
เขาคันแนะนำ
กลับเลย
ได้เลย
ยูเทิร์น
ไปกลับสุนีดีกว่าตรงนี้มันยาก
ไหนอ้วน
นี่วงเลี้ยวประมาณนี้เอาอยู่
อะไรนะใช้มือไอ้นี่เอา
วงเลี้ยวแคบ 5.3
สปอร์ตพุ่ง ว้าว โอ้
มือสปอร์ตไง
สปอร์ต
คุณแม่เกาะเลยฮะ
ระวังตำรวจนะ บอก
ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยเขาไม่ว่าหรอก
ไปซิ่งมาใช่ไหมนี่
ไม่เป็นไร <laughs> รถ
ไม่ถึ
<laughs>
เท
งร้อยไม่ถึงร้อยเมื่อกี้แค่ความเร็ว
ตำรวจ
ตำรวจไม่จับวันนี้
หมอ
ใส่เสื้อนี้บอกอ๋อไม่มีอะไรพอดีรีบพอดีคนไข้ปวดหลัง
หมอมาซิ่ง อ๋อไปพาน้าใจไปโรงพยาบาลเหรอ
เออ
ให้อ่างนะ
แสดงปิด113
เอาเสียงอันนี้มันไม่ดังเหรอ
เอาเรื่อง
มันดังเบาเหรอเสียงไอ้
อะไรนะ เสียงไหน ไฟเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อไอปีเก่าอ่ะเคยไปฟังใน
มันเสียงดังแตกแตก
แม่
YouTube
แตก
ไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย
เสียงมันจะแตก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 อันนี้ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เปิดอยู่เหรอ
อ่า
ไม่เมื่อ
เปิดแต่ไม่ได้ยิน
กี้เปิดเมื่อกี้ตอนจะ
เปิดอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ
ก็แม่ไม่ได้ยิน
เปลี่ยนไฟเลี้ยวซ้ายนะ ดีไหม
อ๋อเบามาก
มันจะเงียบ
อ่า
อ๋อ
ไม่ได้ยิน เขาก็ไป minor change
แล้วมันจะรู้เหรอ ว่าเปิด
ก็รู้สิ
แล้วก็มือตบ
<laughs> คนขับต้องรู้ใช่ไหม
<laughs> มันจะไม่รู้
ไม่รู้สิเราชินกับมันจะต้องดัง
ดังแตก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 งี้ใช่ไหม
ใช่เราถึงจะ
ดู feeling ของ Mazda 3เลยต่างกันเยอะ เดี๋ยวค่อย
feeling Mazda 3มันจะหนึบ
หาลอง อันนั้นมันจะแบบซิ่งกว่านี้มันแข็งใช่ไหม อันนี้จะออกครอบครัว
ถ้ารถห้าประตูมันจะซิ่งแต่ถ้ารถสี่ประตูมันก็จะหนึบเพราะน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นมาไง
ครอบครัวนิดนึง อืม อืม
ส่วนที่มันยื่นไปอีกศอกหนึ่งอ่ะแล้วห้าประตูมันก็เหมือนกับตัวนี้ แต่ช่วงล่างด้านหลังมันเป็น multi-link พร้อมเบรกกันโคลงแต่ตัวนี้มันเป็นอิสระ torsion beam
อืม
CX30 เราอ่ะ
อันนี้คือมีเตือนรถอยู่ด้านหลัง
นะเห็นไหม ใช่ รถในจุดอับสายตา ABSM ไง
อืม อันนี้รถใหม่ต้องมีให้หมด
เนี่ย
ซื้อรถทั้งทีไม่มีระบบปลอดภัยไม่ได้
ต้องเตือนทุกอย่าง
Advanced Sport Monitoring
บางทีจุดอับมันไม่เห็นจริงๆเนาะ
อืม
บางทีเห็นเอ้าไอ้รถคันนี้มันมาตอนไหนทำไมเราไม่เห็น
ABSM Advanced ใช่ มันจะขึ้น
ถ้าไม่มีเสียงเตือน
ถ้ารถพวกนี้มันจะมีสัญญาณเตือนนะถ้าเราตีไฟเลี้ยวมันก็จะดังติ้งติ้ง
อ่ะ
ถ้าเราไม่ตีไฟเลี้ยวมันก็จะขึ้นรูปโชว์เราก็เลยรู้ทัน
อืมใช่ อันนี้รถใคร
เอาไปโฆษณาเพื่อนไปแล้วก็
รถเทส
นี่ต้องวางนี้
บอกว่าขอค่าแนะนำ
การจะวางต้องวางกลางเลนเส้นใหญ่มาก
อวด
อะไรนะ
เอาไปโฆษณาเพื่อน
อ๋อเพื่อนก็เพื่อนก็พี่เมื่อเช้าอะพี่ทักมาถามก็บอกวันนี้จะไปลองอยู่น้ำพุให้ฟัง
เพื่อนที่สนใจ
ช่วงล่าง
ประมาณว่าถ่ายมุมอย่างนี้มันจะสวยนะเหมือนล้อมันจะเห็นล้อซุ้มล้อชัด
อ๋อใช่ใช่ ใช่
ใช่ใช่อารมณ์ เดี๋ยวดับก่อนนะเดี๋ยวเข้ามาเปิด
โอเค
เรียบร้อยนะครับสำหรับการขับตัว Mazda CX-30 นะครับทุกคนได้ดูไปแล้วว่าประสิทธิภาพของรถเป็นยังไงนะครับช่วงล่างเป็นยังไงที่ผมได้รีวิวไปนะครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับที่ผมมองรถคันนี้นะคือเป็นรถกึ่งครอบครัวก็ได้เป็นวัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นที่กำลังแบบอาจจะเริ่มมีครอบครัวนะครับและยังต้องการซิ่งเรียกว่าเป็นพ่อบ้านสายซิ่งอะประมาณนั้นก็เหมาะกับคันนี้นะครับหรือวัยรุ่นทั่วไปก็ได้ที่อยากไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยต้องการความ นุ่มของพื้นช่วงล่างนะครับไม่แข็งตึงตังเหมือนรถพวกรถสปอร์ตอะไรเงี้ยนะครับ ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์นะฮะสำหรับใครที่เป็นแนวๆนั้นนะครับ แล้วก็อัตราเร่งนี่เรื่องอัตราเร่งนี่ก็กินขาดอยู่แล้วนะครับเครื่อง 2.0 นะฮะแรงม้าก็เยอะแรงบิดก็เยอะนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ มาลองดูได้นะครับประสบลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองว่าการขับ Mazda มันต่างจากรถยี่ห้ออื่นอย่างไรนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นรุ่นใหม่รุ่น Minor Change ด้วยมาดูว่ามันต่างกับรุ่นปกติยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เรียบร้อยสำหรับคลิปของ Tuckiepie นะครับในคลิปตอนหน้าเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมาลองรถยี่ห้ออะไรกันนะครับติดตามที่ช่องได้ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ